น่าจะตื่นแล้วนะแต่ว่ายังไม่
ทีมงานมารอเตรียมพร้อมรำนะครับ โอ้โห
มีข้าวต้มนะ มีข้าวต้มด้วยนะฮะเด่นมีข้าวต้มเลี้ยงนะ YouTube นะ โอ้โหวันนี้คึกคักเลยนะฮะ FC
สวัสดีครับป้าอ้วนครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผมรายงานตัวนะครับนี่นะครับ พี่หลวงสวัสดีครับ มาพร้อมสายฝนกันเลยทีเดียวนะฮะ
โอเคฝากด้วยนะ FC
ยังไงก็จะรำนะครับ
ยังไงก็จะรำ
บรรยากาศแบบนี้เคยเกิดกับอดิศรมาแล้วนะครับ adisorn กลางร่มรำกับ
เฮ้ยผมว่ากลางร่มลำก็ไม่เร็วนะ
ป้าคำใส จริงๆ ไอ้แต่ตอนนั้นมันสองคนไงมันพอได้ร่มสองอัน
ไม่ก็โดมแม่สารพีแหละ
ครับผม ตอน
หรือไม่ก็อยากเด่นก็เลยดังลำกลางสายฝนไปเลย
ไม่ได้เดี๋ยวเครื่องสำอางสาวๆลอก
เฮ้ยถ้ากล้าลำกลางสายฝนผมก็กล้าถ่ายกลางสายฝนแบบไม่กลางร่มอ่ะ
อ๋อ จริงๆเหรอ
เดี๋ยวสีโป๊หลุด
เออ เดี๋ยวสีโป๊สีโป๊ เดี๋ยวความจริงปรากฏนะฮะสวัสดีครับสวัสดีครับพี่เสือครับ นี่นะทนายแคทมาชุดสวยเลยนะครับนี่นะฮะพี่หลวงก็มาชุดหล่อนะครับ ฮะ
เห็นอยู่นะ
ฮะทำอะไรนะทำอะไรนะ
เห็นอยู่นะไปเบิ้งดู
สวัสดีครับยายสมรนะฮะ
ชิดนี่ไม่ได้แล้วนะเผลอไม่ได้แล้วนะชิดนะ
กล้องเพียบนะครับพี่ชิดจะทำอะไรต้องระวังนะครับ
คลิปนี้ก็เป็นความสนุกสนานเฮฮานะครับนำมาฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆของเรานะครับ
ครับตอนนี้ก็บรรยากาศ หลายๆคนก็กินข้าวต้มนะครับมีข้าวต้มเลี้ยงนะครับจากรูทินแซดนะครับวันนี้ รูทินแซดนะครับ พี่เสือดู กี่ถ้วยแล้วครับพี่
ถ้วยที่สองแล้ว
โอ้โหอร่อยใช่ไหม หรือหิว
หิวด้วย
<laughs> ดูมาดูพี่เหลืองนะครับเติมพลังงานก่อนนะครับ
ครับ เติมก่อนเติมก่อน
โอ้
เผ็ดเปรี้ยว
นี่
หวานเอาไหมหวานไม่เอา
วันที่สองของการ มากกอก
วันที่สองวันที่สอง
<laughs> มาคืนที่สองเนาะเอ้ยคืนนอนคืนนึงแต่เป็นวันที่สอง
คืนที่สอง คืนนี้คืนหนึ่งพรุ่งนี้ค่อยกลับ
นะครับ เออ อ๋อกลับพรุ่งนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
พี่หลวงเมื่อวานนี้สรุปได้ไปภูหลวงไหมเมื่อวาน
ไม่ได้ไปยกเลิกหมดเลยฝนแบบเนี้ย
เพราะว่า ถนนมันน่าจะเละมากนะพี่
ถูก ว่าจะเข้าไปทุกคนห้าม
<laughs>
รถตกข้างทางแน่
ทั้งภูผาแอกก็ขึ้นไม่ได้ครับ
ใช่
<laughs> อันนั้นยิ่งต้องเดินครับถนน
เอาแล้วอย่างนี้หลวงพ่อครูบาอาจารย์เราทำไงอ่ะ
เพิ่นมีรถไถครับรถไถเนี่ย
ที่มาบิณฑบาตก็ลำบากอ่ะ
รถไถเนี่ยมันลงนาได้
ขออนุญาตทานนะครับมาข้าวต้ม
ครับผมมาเลยครับพี่หลวงนะฮะ
เดี๋ยวข้าวต้มนี้ในนามของพี่อ้อม
ใช่อ้อมพี่อ้อมมังมี
คุณอีม อยู่ข้างบนอ่ะอยู่ในห้องนี้เห็นไหมแยะ
น่าจะอยู่ในห้องพี่ชิดนะฮะห้องนั้นนะฮะห้อง
โอ้มีอะไรด้านนี้สวัสดีครับสวัสดีคร
VIP นะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครัับ
บสวัสดีครับทุกท่านนะ
นี่นะครับมีข้าวต้มนะฮะ
โอ้มีข้าวต้มแต่เช้าเลยนะ
นี่
มามามากินข้าวต้ม
ดูของพี่เสือครับผมนะ นี่ ตอนนี้ทนายหิวนะครับนั่งทานดีๆก็ได้ครับสวัสดีครับ มีโต๊ะนั่งไหม น้อง หนอนั่งทานเลย
อยู่ในกาแฟกกอกนะครับ
สวัสดีครับผม
ทานข้าวเช้าครับข้าวเช้า ผู้ใหญ่ใจดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่พันธ์ครับผม
จัดให้
ครับผมแรงเยอะ นะครับเดี๋ยว stop ก่อนนะครับ นี่นะครับสวัสดีทุกท่านเลยนะครับ ก็ตอนนี้พี่อ้อมนะครับมาแล้วนะฮะเนาะ แล้วก็พี่ชิดนะครับรอแจกค่าคอมมิชชั่นนะวันกิจกรรมมันดีๆวันนี้นะครับที่จะเกิดขึ้นที่ กกอกนะครับร้านกาแฟกกอก
เอาคุณแพท
ก็คือการแจกคอมมิชชั่นนั่นเองนะครับส่วนนี้นะฮะดู ฝนนะครับฝนตกนะครับ ตกหนักมากครับ
ไลฟ์สดไม่ได้ครับมีปัญหาทางเทคนิคนิดหนึ่ง
เดี๋ยวดูว่าจะได้รำตรงไหนนะครับอาจจะ ที่โดมหรือเปล่านะครับเนาะอาจจะได้รำที่โดมนะครับ โดมนู่นแหละ ไม่งั้นไม่ได้รำแล้วดูฝนตกหนักนะครับนะ ก็เนี่ยบรรยากาศคึกคืนมากนะครับตอนนี้พี่ทนายสมเกียรติอยู่ข้างบนนะฮะอยู่ที่ด่านฟ้านะครับไม่รู้ว่าฝนสาดหรือเปล่าเพราะว่าก็ตกแรงเนาะ ฝนตกแรงนะครับนะ เนี่ยพี่นัตตี้นะครับนะ ทีมงานนะครับทีมงานเยอะนะครับพี่ไทยบ้านนอกเด้อวันนี้นะครับมาลุ้นกันนะฮะ ช่วงนี้ FC เยอะ น่าจะยอดปังนะพี่เนาะวันนี้ เนาะ นี่อันเพื่อนเหตุดีเนาะเหตุน้ำอันพี่น้องยูทูบเบอร์เฮาเนาะครับ ก็ได้รับสิ่งดีๆจาก FC เพื่อนหักเพื่อนแพงนะครับเนาะ
พี่ลงเสร็จ
ครับผมนะฮะ
หมด ยัง ไม่ต้อง
ฮะ
พี่พาไปเองได้
จริงเหรอ พี่ชิดอยากดูแลเป็นพิเศษจังเลยนะ <laughs> นี่อาหารเช้าของทางทีมงานพี่หลวงนะครับ
อืม
ก็เมื่อวานนะครับก็ยกเลิกภารกิจไปว่าจะไป วัดภูหลวงก็ไม่ได้ไปนะครับวันนี้
ยกเลิกหมดเลย
นะครับ
วันนี้ก็น่าจะ ลำก็เดี๋ยวไปลำในโดมโสระพีเอา
ครับผม
ลำที่โดมแม่โสระพี
วันนี้ถ้าพี่หลวงว่าง นู่นนะครับพี่เชิญ
ที่ไหนอีก
ไปวัดกวนบุญก็ได้เขาพี่อ๋อวันนี้ก็อยู่ที่วัดใช่ใช่นะครับเมื่อวาน
อ๋อเขาอยู่นู่นใช่ไหม
adisorn ก็ไปช่วยรื้อช่วยเก็บของนะครับ นี่ก็บรรยากาศนะครับที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ
ลืมเอาไอ้นี่ลงจากรถมาเลยนะ
อ่า
ที่ปิดปาก
แล้วครับอ๋อที่ปิดปากเหรอ
สุดยอดเลยครับโล่งนะโล่ง
ตรงนี้มีหรือเปล่า
เอาของผมก็ได้พี่อ้วนนี่
เดี๋ยวเมื่อคืนให้แทนให้มีอยู่
ยังไม่ได้ใช้
มันไม่สวยอย่างนี้
ยังไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรอันนี้สำรองผมจะพกไว้สองอัน
ขอบคุณมากค่ะมันมีอยู่ในรถ
ครับ อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร นะครับ
อันนี้ของทนาย ใช่
ตัวนี้มันจะหายใจโล่งกว่า นะครับตัวของผมมันจะเป็นแมสมันจะแบบนี้มันจะกดจมูกได้นะครับ
ครับขอสัมภาษณ์หน่อยครับเมื่อวานทำอะไรไว้ครับ
อ่ะใครยังไม่มากินข้าวต้มนะครับยูทูบเบอร์สายลุงพลทุกท่านนะฮะมาร่วมกิจกรรมวันนี้นะครับมารับประทานข้าวต้มที่ร้านกาแฟกกอกนะครับ กับบรรยากาศวันฝนตกนะครับ ดูความขาวของก้อนเมฆแล้วก็ฝนนะครับกลมกลืนไปด้วยกันนะครับคือไม่เห็นภูเขาภูหลวงที่อยู่ข้างหลังแล้วนะครับตอนนี้ นะครับ
อร่อยอร่อย
ก็หมู่บ้าน แถวนี้นะครับก็อยู่กลางภูเขามีภูเขาล้อมรอบทุกทิศทุกทางนะครับ มีภูเขาหลายลูกมากนะครับที่นี่นะครับบรรยากาศดีครับช่วงเช้านะครับถ้าฝนไม่ตกเนี่ยหมอกลงช่วงนี้อากาศจะเย็นๆสบายๆนะครับก็ ถ้า FC ท่านไหนอยากชมบรรยากาศนะครับมาสูด โอโซนที่บริสุทธิ์นะครับก็เชิญชวนมาเที่ยวกันที่กกอกมุกดาหารกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะในส่วนของยูทูบเบอร์เราก็จะถ่ายทอดเรื่องราวต่างๆนะครับในแต่ละวันให้ FC ได้ชมกันนะครับ ตอนนี้ตอนเช้านี้ผมยังไม่เห็นลุงกับป้าออกมานะครับเนาะไม่รู้ว่า อยู่ข้างในบ้านทำภารกิจส่วนตัวเสร็จหรือยังเพราะว่า ในช่วงอีกสักพักหนึ่งอาจจะเริ่มงานของรูทีนแซดนะครับลุงก็อาจจะออกมาร่วมนะครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะฮะว่าลุงจะออกมาช่วงไหนนะฮะลุงจะแต่งชุดสีอะไรนะฮะจะหล่อไหมนะฮะ แต่หล่อแน่นอนนะฮะ ลุงใส่อะไรก็หล่อนะครับ อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง adisorn Family ด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ